ชีวิตคนเราก็เปรียบเหมือนดอกไม้แหละ แรกๆแม่งสดใสชื่นบานหอมหวานหมดเลย พอสุดท้ายจากที่เคยหอมหวานก็กลายเป็นดอกไม้แห้งธรรมดาที่ไม่มีกลิ่นหอมหวาน แล้วก็ร่วงโรยตามกาลเวลา
กินยังวะได้กินยัง
ไม่มาเนี่ย เอ๊ะติมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ
โอ้ แค่นั้นสิ
ครับครับครับคุณตำรวจ
จับเลยครับผู้กองทำร้ายร่างกายผม จับเลยครับ ไปเข้าคุก ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
มึงมึงมึงเป็นเพื่อนใคร เดี๋ยว ฮะ เอาครับครับ
ไป ผมนะครับแต่ผมนะครับ ไปบ้าน จำไม่ได้แล้วว่าอยากกินเค้กตอนไหนวะ อ๋อที่พี่เนทอยากกินเค้ก
ไปเอากับเขา ไปเอากับเขา เค้กน่ะ
เฮ้ยไปเอากับเขาได้เลยเหรอไปเอากับเขาได้เลยเหรอ
ไปเอาเค้กไปเอาเค้กไปเอาเค้ก
เพลงต่อไปนี้เรามอบให้พวกเธอทุกคนไง ฮะ
อ๋อถึงว่าละทำไมเอาเพลงนี้มาร้องจะมอบให้เขาเหรอ
ดูนี่ก่อนนะ อ่าจะมอบเพลงนี้ให้เขาแหละ <laughs> อะไร ก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกยาม ต่อให้วันนี้เธอไม่รักเราเราก็ยังรักเธอนะ
ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล
ได้ข่าวว่า
ครับผม
ขี้โคลนกันเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้ววันนั้นน่ะ ผมจะไปลากปลายมาลงขี้ตมด้วยนะ
อ่าทำไมถึงไม่ไปลากในวันนั้น ผมกลัวคุณว่าผมไง มีความประทับใจไหมในวันนี้ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญของงานพวกเราน่ะพูดหน่อยสิเป็นแขกรับเชิญของงานพวกเราน่ะพูดหน่อยสิ รับเชิญของงานพวกเราน่ะพูดหน่อยสิสิ วันนี้ซอยจันส่งเข้าประกวดนะพี่รู้ไหมมึงมีส่งเข้าประกวดอะไรเอาไม่รู้ยังไงว่าเขาเป็นบัดดี้กันแล้วตอนนี้ น้องพี่ดิ น้องพี่ดิ น้องพี่ดิ
คนคนเดียวกันนะเนาะพูดอะไรก็จะคล้ายๆกันนะ
ไปไป ดีดไข่แล้วยังบาดดูไป
พี่ชายเล่นคอนเสิร์ตมองหน้าเวทีบ้างก็ได้ พี่ชายมองแต่พี่สะใภ้หน้าเวทีเห็นแต่กกหู จากน้องไอซ์คนของพี่นุก พี่กวางแฟนธนดล พี่กิ่ง พี่เยา พี่จ๊ะจ๋าแฟนออฟ ก็มองอยู่ตลอดนั่นแหละหน้าเวทีนั่นน่ะ ไหว ก็มองอยู่ ก็มองอยู่
อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
อย่าขี้ขาขนาดนั้น
ฮะ
ถ้าต้นนิ้วโดดลงมา กูจะปีนโชว์มึงเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่
เออ
มึงได้ปีนแน่นอน
พวกมึงปีนเหรอ
เอ้ย
ไม่
เราเลยอันนี้ อันนี้ซุ้มซุ้มนรกใช่ไหม
ครับ
นรกเราไม่ต้องกลัวนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมกระทะทองแดงไฟดับหมดแล้วครับผม
ฤดูฝนฤดูฝน
ฉลาดมากเลย
ไม่ไอไอไอปีนต้นงิ้วนะเขาเรียกว่าเป็นเป็นศีลข้อสามแบบว่าผิดลูกผิดเมีย
บักออฟ
ไม่ไม่เอาเรายังไม่มีลูกมีเมีย อ้าวคุณอะไรวะเอาคุณก็พูดตามกฎข้อสาม
ปิดปิดปิดไลฟ์ก่อนได้ไหม มึงพูดดีๆนะ
เฮ้ย
ปิดไลฟ์ก่อนได้ไหม
ในสิ่งที่พี่พูด
ครับ
คือบางครั้งกูพูดคำหยาบแล้วกินเหล้าไง
เขาไม่ได้พูดให้มึง มึงอย่าร้อนดิมึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเขาอาจจะพูดให้กูก็ได้นี่กูจะรับแพ้เองเอ้าเอามึงนะ
ฮะ ถึงไหนแล้วลวนหมดแล้วเนี่ย
พูดไปถูกเลยทีนี้
เครื่องมันลวนแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกนรกก็ไม่เป็นไร
ครับ
แถวนี้เพื่อนเยอะแยะหมดเลยเลย
ยัง
มึงว่าตรงนี้
รอรอ
พูดตาเลยวะ
โอ้ยโอ้ย
ซื้อจักบอลนะ
มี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  มันจะกินบ่เบิดเชื่อกู
สตรีทฟู้ดก็กันไหม
ไปไปไป
เอาสตรีทฟู้ดไหม
ไปไปไป
เอาสตรีทฟู้ดไหม
ไป
โอ้ย
มึงมึงมันจะกินดูครับ มันจะกินเบิดเป็นว่าจีไปยางมึงยางเลยยางเลย ตลอดมึงตลอดตลอด
พูดก็เหมือนกัน ถ้ารักปายก็รักนุกด้วย รักนุกก็ต้องรักปายด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆครับ วันนี้ น่ารักมากสุดยอดมาก แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับ มันมีเซอร์ไพรส์ ตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามารีสอร์ทเลยเขาเรียกว่ารีสอร์ทใช่ไหมเข้ามารีสอร์ทเลย ทีม support จัดการให้กับนุกปายห้องสวยมาก นุกกับปายอยากจะอยู่สักสี่ห้าคืน คือมันมันจะได้คุ้มกับห้องสวยขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่มอบให้กับนุกกับนุกกับปาย
ใช่
เป็นเป็นทองคำเนาะ
แล้วก็มีสลักคำว่า
สลัก
support ธนดลด้วย ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอจังเลย
ยังไม่ร้อง ครับ เออเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่โอเค เออ ตื่นเต้น ไม่ค่อยจับกีตาร์ส่วนมากจะร้องแต่อยู่บ้านแต่ขึ้นร้องบนเวทีไม่ค่อยได้ร้องเลย ขอบคุณ ทุกคนอีกครั้งขอบคุณในทุกๆเรื่องราวทุกๆการ ทุกๆการเดินที่พวกเราเดินมาด้วยกัน ขอบคุณทุกอย่างนะครับ หนึ่งผลงานเพลงนี้ครับ มี บางคนอยากให้ผมร้องมาก แต่จริงๆแล้วผมก็ ไม่เคยฟังเลยนะ แล้วมันก็กระชั้นชิดมากๆด้วย หนึ่งผลงานเพลงนี้ก็เลยตั้งใจที่จะอ่ะ ฟังสักหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวลองมาร้องให้กับพี่ๆทุกๆคนหน้าเวทีในวันนี้ได้ฟังครับหนึ่งผลงานเพลงจากนพดลครับ ลองฟังดูนะ นิดนึง โอ้โหสุดยอดมากเลยว่ะ
ฉันก็อยากจะแลกที่มันได้สักสองสามคน แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่สัญญา
โอ้อันนี้เบสิกมาก
อะไรนะ โอ้มันก็ไม่ได้มามีเวลาเหมาะแจก
ขอบคุณมากนะครับเป็นปีแรกที่ ที่ได้มาดูตัวเองจริงๆทุกครั้งทุกปีจะมีทุกคน ที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ
มาลอยให้เราดู
วันนี้ก็ดีใจที่ได้อยู่ร่วมว่าเป็นวันแรกใช่ไหมแม่หนุ่มใช่ค่ะ วันแรกมาประเดิมวันแรกนะครับสำหรับใครที่คิดถึงกันก็มาหากันที่ได้นะครับขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ดีๆจากแม่โนขอบคุณ คนที่ช่วย support ในการทำขาย แอล อี ดี ที่นี่นะครับทุกคนขอให้ทุกคนเป็นความสุขวันเกิดปีนี้ ก็ดีใจอยากดีใจทุกครั้งที่ได้รู้จักได้เจอทุกคนครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับเด็กน้อยคนนี้เสมอนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยพบเจอกัน ขอบคุณ เอาเดี๋ยวนะขอเชิญนะ
ขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ
แดน
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้บล็อกก็ก็ก็จริงๆแล้วที่ได้มาวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณใจบายบายด้วย ก็ได้มาวันนี้ในทุกๆปีที่ได้ทำขึ้นของนุกก็ก็มีบนนี้ใช่ไหมครับแต่ก็แต่ก็ได้ดูแค่อยู่ในจอโทรศัพท์ที่พี่ๆถ่ายไปทีนี้ได้มาเป็นงานวันเกิดปลายก็เหมือนกับมาดูตัวเองด้วยตัวเองก็น่าจะขึ้นเป็นแบบนี้แหละ
ใช่แล้วนุกก็จะมาปีนี้ใช่ไหมคะปีนี้นุกก็จะมาใช่ไหม
ถ้ามีโอกาส
ขอบคุณมากแล้วทุกคนนะคะ
ตื่นเต้นเดี๋ยวพี่ขอจับนมหน่อยสิ
โอ้ my god
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพี่ชอบชอบจากตรงนั้น
ถ้าไปนมถ้าทางซ้ายไปนมแล้วกลับมาขวามันต้องต้องมีไข่แหละ
นุกนุกตามข่าวพี่หรือว่าพี่ชอบจับไข่คนทั้งกองถ่ายเลย ไข่พี่เกตวลินทร์งี้ไข่เจมส์จิเงี้ยพี่จับหมดแล้วนะ จริง จริงๆพี่เกตวลินทร์ก็เคยชมพี่ว่าพี่เป็นคนจันไร
ไม่ไม่เอาจริงแล้วอะถ้าผมไข่ใหญ่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เรื่องแบบเนี้ยนุกไม่มีทางทันพี่เด็ดขาด ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหม
โอ้ มีขยี้ด้วย
บีบด้วย
ตูดผมแข็งไหมครับ
มือเบสหันหน้าหนีเลย มือพอนุกถามว่าตูดผมแข็งไหมครับตูดอ่ะแข็งมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกลูก ใช่ไหมปาย ตูดแข็งไม่มีประโยชน์ อะไรแข็งมีประโยชน์ จะเรียนร้องเพลงกับพี่ต้องได้ทางนี้
ครับ
อะไรแข็งมีประโยชน์ของของนุกนะของนุก
ถ้า
ของนุกนะ
ของนุกเหรอครับ
เออ
เอาต้องถามนุกเลยว่านุก อะไรแข็งมีประโยชน์
หำหำครับหำ
ลูกทีมคุณ
มันคือแชร์บอลครับมันไม่ใช่บาสที่จะมาถือแล้วสองสามวิมันจะเบา
ไม่ใช่หมายถึงทีมผมจับลูกแบบนี้แล้วทีมคุณก็ปุ๊บเข้าไปเลยครับ
มึงมาทำเขาทำไม ผมออกกระดาษเอาคุณออกอะไรความคิด
ผมออกกระดาษ
โอเค ไม่ได้เล่นหรอกไม่ได้เล่นหรอกค่ะวันนี้
เอาเอาเอาจริงนะตึ๊บปึ๊บปึ๊บสามเทียเด้อตึงดึงดึงตึ๊ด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 
อีหยังเนี่ย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะ
นึกว่าเป่ายิงฉุบชิงแชมป์โลกนะคะตอนนี้
อ่ะนึกซะอย่าเอายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอ้านี่ไง ผมก็ออกกระดาษตามที่ผมบอก ไม่เห็นออก
คุณปายค่ะเรื่องนี้คุณปายไม่ยอมเหรอคะ
เดี๋ยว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 
เนี่ยผมไม่ได้ขี้โกงนะเนี่ย
แล้วคุณคุณนุกคิดอยู่ในใจไหมว่าคุณปายจะออกตามที่เขาพูด
คิดครับ
อ่าแล้ว
เพราะว่าอ่าเราเราไปเป่ายิงฉุบกันอยู่งานใช่ไหม
ค่ะ
เออก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วครั้งนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแนว
อ่า
เขาเขาเปลี่ยนแนวจริง
แสดงว่าผิดทางที่เราไว้
เอาใหม่แล้วกัน
อ่า
ผม
แสดงว่าอุ้ยคุณนุกเขายอมเพื่อคุณปายนะคะอ่ะต่อเลยค่ะ
ไปออกมาไปไปแป้งเนี่ยหันหลังมั้งแม่ไป
ระวังนะฮะระวังปั๊มเปิดไปดิปั๊มปั๊มปั๊มเลย
ทุกคนมากๆครับผมก็ทุกสิ่งทุกอย่างไปก็พูดไปหมดแล้ว
ธนดลก็คือพูดหมดทุกอย่าง
ถ้าให้ผมพูดนะ มันจะยาวกว่านี้ ผมก็ขอตัดเลยแล้วกัน ทุกคนก็รู้แล้วว่าเรารักกันขนาดไหน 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 ถ้าพูดไปมันจะยาว
เราอาจจะไม่ใช่ใช่รักแรกของกันและกันครับผม เราอาจจะเจอกันในเวลาที่ เดี๋ยวคิดก่อน เราอาจจะไม่ใช่รักแรกของกันและกัน แต่เราจะคือรักสุดท้ายของกันและกันในวันนี้ครับผม คนสุดท้ายจากปลายปลายโลกครับ
นายมาคนเดียว
ครับพี่
แล้วก็ร้องคู่กับพี่มันไม่ใช่นก
ครับ
เอาคู่นายดีกว่า
ได้ครับ มันมันมันมีอยู่สองโลกโยมแม่เอ้ยโยมแม่เอาสันโยมแม่เอาสันโยมแม่เอาสัน
โยมแม่
จากหมอเป็นพระแล้ว
คือคือตอนบวชอยู่มีแต่แม่ให้เรียกไง
โอเค
อ่ะมี
เพราะเป็นหยังตอนบวชจุง
แข็งแรง
ทุกคนดูคลิปเก่าแล้วเป็นไง น่ารักเนอะ ชอบอะ น่ารักอะ รักเขาไง รักเขา เขาทำอะไรอะ ชอบหมด งงกับตัวเอง น่ารัก น่ารักทุกคลิปเลยอะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปเก่าๆแบบเนี้ย เอามาให้ดู เอามาให้ทุกคนดู จะได้ไม่เหงากัน ให้ดูความน่ารักของคู่เพื่อน มันวิเศษจริงๆเนาะ เพื่อนอะไรก็ไม่รู้ มันแบบ เป็นเพื่อนที่มันวิเศษมากอะ น่ารัก จะนอนคุยหน่อยนะ ใส่สายเดี่ยวไง ใส่ชุดนอนไง คือแบบมันมัน จะบอกไงดี มันเพื่อนเหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ตามนั้นแหละ น้องเขาบอกเพื่อนก็เพื่อน รอให้น้องเขาบอกเรานู่นแหละ เราค่อยออกมา ดีใจกัน น้องเขาบอกเพื่อนเราก็ต้องเพื่อน ถึงแม้การกระทำมันจะไม่ใช่ก็เหอะ นะทุกคน อืม เราตามน้องอยู่แล้ว เราตามน้องอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ช่วงนี้ก็จะแบบ ถล่มกันเยอะหน่อย เมนคู่เมนเดี่ยวผมปวดหัวมาก แต่ผมไม่สนใจก็ เอาความสุขไง ไม่สนใจ ใครจะอะไรยังไงก็ช่างเขา อืม เนอะเรารักเขาไง แล้วเขาสองคนโฟกัสแค่สองคน คือแบบฉันนภากับธนดล เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อน เพื่อนที่เป็นทุกอย่าง ที่มากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน ไม่รู้ได้เป็นอะไรดี ตามนั้นแหละ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่า ตอนนี้เพลินยังไม่มานะ ทุกคนทักบุ๋มมาไว้ก่อนเลย เพลินยังไม่มา เพลินมาแล้วเดี๋ยวบุ๋มทักกลับ นะคะ น่ารักอะ